ในเมื่อมันบ่เข้าแล้วก็จักสิเฮ็ดจังใดครับเนาะก็อยากให้เข้าทุกคน เพราะว่าพ่อไวฝันเองซื้อเองครับ FC ครับผม งวดที่ผ่านมา ก็แห่งพลาดไปเนาะครับเนาะ เห็นว่าพลาดไป ทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะ บ่เข้าก็คือบ่เข้าเฮาก็ต้องยอมรับเนาะครับ FC ครับผม ในเมื่อมันบ่เข้าแล้วก็จักสิเฮ็ดจังใดครับเนาะก็อยากให้เข้าทุกคน เพราะว่าพ่อไวฝันเองซื้อเองครับ FC ครับผม เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผม ขอย้ำนะครับเด้อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมนะครับนะ มักกะจัดขัดกะผ่านครับ มักชอบกะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับ เมื่อนี้มาพ้อกัน อยู่ ข้างหนองใหญ่ๆครับ FC ครับผม กะตั้งใจสิมาออกคลิปให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละเพราะว่า มันฝัน คักครับ FC ครับผมแต่ว่าเห็นชัดๆนะครับเนาะ แต่บ่ได้เป็นตัวเลขดอก แต่ว่ามีคนบอกให้ฟังมีคนกระซิบข้างหูอยู่ เพิ่นมากระซิบข้างหูบอกนะครับเด้อ FC ครับผม เริ่มต้นจากความฝันเนาะครับเนาะ คือ ฝันว่าไปบ้านผู้ใดบุครับ FC ผมบ่ฮู้จักเขาเจ้าเด้ ไปแล้วบัดนี้ก็ จักเป็นไปหยังไปบ้านเขาเจ้าก็ได้ ไปเห็นนั่น ไม้แป้นปีกนะครับจะแป้นไม่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเขาเจ้าตัดไว้เขาเจ้าเป็นไม้เก่าๆไม้ม้างออกจากเฮือนเขาเจ้าไม้ฝาแอมบ้านล่ะแอมเฮือนนั่นล่ะ พอดี ไป เห็นแล้วก็เลยว่ามีความคิดว่าจะตีเป็นกล่องนะครับเนาะ ความยาวก็ประมาณวาหนึ่งนี่แหละครับแต่ละแผ่นแต่บางแผ่นก็มีสั้นคาศอกแน่คาแขนแน่ มันหลายแผ่นเนาะครับนะแป้นปีกเป็นแป้นเป็นไม้แป้นครับพี่ผมไม้ฝาเฮือนสมัยเก่าเฮานั่นล่ะ ก็เลยไปเอา มาตีเป็นกล่อง อันยาวๆสองแผ่นอันสั้นคาแขนนี่สองแผ่นครับพี่ผมตีเฮ็ดเป็นกล่องไว้ นะครับเนาะกำลังตีไม้ปกปกปกอยู่เอาตะปูตอกใส่นะครับพี่ผม บัดนี้ ไป เทิงเห็นพ่อใหญ่กลนะครับพ่อใหญ่กลนี่คือเคยไปเฮ็ดคลิปเพิ่นนะครับเนาะก็บอกคือพ่อคือนางนะครับแต่ว่าไปฝันเห็นเพิ่น เพิ่น มาเอิ้นเพิ่นมากับผู้ชายสองคนแต่ผู้ชายก็เห็นเป็นลางๆครับแต่ว่าเห็นชัดคือพ่อกลเห็นเพิ่นชัด เพิ่นว่าพ่อไหวพ่อไหวท่านว่าเฮ็ดหยังว่าท่านว่า เอากำลังตีนกองโยนแม่พ่อว่าท่านมันเพิ่นถามพ่อไหวมาพ่อไหวก็ว่าพ่อไหวกำลังตีกองอยู่เฮ็ดกองเฮ็ดให้หยังล่ะซั่นจักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเฮ็ดกองก็ได้ครับ FC ครับผม แต่เลย อัน มีผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นพ่อกลเพิ่นว่า มาพี้ มาพี้ ว่าซั่นว่า มีแนวหนึ่งสิเว้าให้ฟัง ว่าซั่น บาดมีเสียงผู้ชายผู้หนึ่งกระซิบอยู่ข้างหูของพ่อไหวครับ เอฟซีครับ เพิ่นว่า อัน 95 เด้อ 95 เด้อ ว่าซั่น จักเพิ่นไม่ว่าหยังนะ 95 เด้อ 95 เด้อ พ่อไหวก็ฟังอยู่ ทีแรกก็บ่สนใจดอก เพิ่นละเว้าดู 95 เด้อ 95 เด้อ ว่าซั่นว่า กำลังสิไป มีผู้หนึ่งว่า บ่แม่น 95 มัน 96 ว่าซั่นว่า ผู้หนึ่งก็ได้ครับ เอฟซี ผม บ่แม่น บ่แม่น เป็น 96 ว่าซั่น เอ้า เขาเจ้าบอกเลขบ่ ว่าซั่น คิดในใจครับ เอฟซี ครับ คิดในใจว่าเขาเจ้าบอกเลข ก็เลยก็บ่สนใจ แต่ว่าจำได้อยู่เพิ่นเว้าหั่น บ่สนใจว่าเขาเจ้าบอกเลขบอกหยังก็บ่สนใจดอก ก็เลยว่า อย่าลืมเด้อ ซั่นว่า 95 95 ซั่นว่า ผู้หนึ่งเพิ่นว่า บ่แม่น บ่แม่น 96 96 ว่าซั่น ผู้หนึ่งก็ได้ครับ เอฟซี ครับผม บัดนี้ก็เลยย่างไปหาพ่อกล แต่ว่าหม่องพ่อกลนั่งอยู่หั่นครับ เอฟซี ครับผม เพิ่นย่างเข้าใต้ตารางบ้าน เพิ่นถือกล้วยมาหวีหนึ่ง หวีบักใหญ่เลยครับ อันหน่วยกล้วยอันท่อแขนนี่แหละ เป็นกล้วยหอมครับ เอฟซี ผม ท่อแขนนี่ หวีหนึ่งเต็มๆ เลย พ่อไหวเห็นกล้วย พ่อไหวคิดอยากบัดนี้ครับ คิดอยากกินกล้วยนำเพิ่น ก็เลยย่างไปหาลาว มา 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 มากินข้าว ว่าซั่นว่า แต่ว่าเหลียวไปบ่มีข้าว มีแต่กล้วยกับอันหมากสีดา กับไอ้ฝรั่งครับ เอฟซี ครับผม กล้วยหนึ่งหวีกับฝรั่งสามลูก กองหนึ่งมันมีสามลูก อีกกองหนึ่งก็มีสามลูก กล้วยเอาไว้ระหว่างกึ่งกลาง เขาจะวางไว้อย่างนั้นครับ เอฟซี ครับผม วางกล้วย พ่อกลก็บอกว่า เอ้า กินข้าว กินข้าว ไอ้พ่อไหวก็มองเห็นกล้วยก็นึกอยากกินกล้วย รอให้พ่อกลน่ะ ดึงกล้วยมาให้สักลูกหนึ่ง ก็รออยู่งั้นแหละ แกก็ไม่ดึงมาให้ แกเลยว่าอย่างนี้ พ่อไหว ว่าซั่นว่า เว้าเป็นภาษาอีสานเนาะครับเนาะ อันได้ยินเพิ่นว่า ว่าซั่นว่า เจ้าอัน อิหยังเนาะ พ่อไหวก็จำบ่ได้คำว่านี่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอันนี้ล่ะ เพิ่นเว้าไปอยู่นี่ล่ะครับ พี่ผม เพิ่นว่าพ่อไหวนี่เป็นอิหยังบุ พ่อไหวก็ตาจ้องเบิ่งตั้งแต่กล้วย บ่สนใจคำเว้าของเพิ่นน่ะ ก็สิจำบ่ได้ครับ ตาเบิ่งแต่กล้วยกับฝรั่งกองละสามลูก มีอยู่สองกองครับ มีอยู่สองกองนะครับนะ แล้วก็มองอยู่งั้นแหละ รอให้แกดึงกล้วยให้กิน เพราะก็แกก็ไม่ดึงให้กินสักที ก็เลยตื่น สะดุ้งตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งทวนความฝันของตัวเองอยู่ แต่ว่าฝันยาวครับ พี่ซีผม มันจำไม่ค่อยได้ มันจำได้แค่เราไปจ้องมองแต่กล้วยกับกองไอ้ฝรั่งกองละสามลูก มีอยู่สองกอง ทำไมไม่เห็นเป็นตัวเลข แต่ว่าเป็นตัวเลขที่เขาบอกให้คือ 59 กับ 69 แต่ว่ากล้วยที่หวีหนึ่งที่วางอยู่กับฝรั่ง 3 ลูกอ่ะ ก็เลยมาตีเอาปริศนาตรงนั้น เพราะว่าเห็นตรงนั้นชัด 393 หรือ 363 งวดนี้ครับ FC ครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นความฝันเพิ่งต่องวดนะครับเนาะ ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอฝันแม่นๆ รอฝันได้ชัดๆ ให้เป็นตัว แต่ส่วนมากพ่อไวถ้าเลขได้ตีเอานี่ มันส่วนมากมันจะเข้าครับ เลขเขามาบอกเป็นตัวนี่ เห็นเป็นตัวนี่ไม่เข้า แต่ว่ามากระซิบบอกอะเข้า ก็ไม่แน่มันก็อาจจะเป็นไม่ 59 ก็ 69 นี่แหละ ส่วน 3 ตัว 393 แล้วคือว่า 363 มันเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ FC ครับผม 393 หรือ 363 แต่ 95 96 พ่อไวก็ลืมครับพี่ เพิ่นว่า 95 กับ 96 เด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ได้ว่า 595 59 56 ดอก 95 96 นะครับเนาะ ย่านลืมไปเขียนเอาไว้ แต่ว่าเวลาเว้าก็สิสับสนแหน่จักหน่อยครับ FC ครับผม อันนี้เป็นความฝันของพ่อไวนะครับเนาะ ฝันต่องวดครับ FC ครับผมนะครับ นะ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางซื่อนะครับเด้อ แต่ว่าพ่อไวฝันตัวใดซื้อตัวนั้นนะครับ คันบ่มัก 9 ก็เอาหัวลงก็เป็น 6 นะครับเด้อ ส่วนหลายนะครับเนาะ มันสิมาออกเบิ้ลอีกบ่ ก็เฮาก็บ่ฮู้คือกันครับ FC ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี จงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ